สวัสดีครับ มาเจอกันแล้วนะครับ ผมมาที่ป่าหญ้าครับ พาน้องมาเดินกินป่าหญ้ามากินหญ้าตอนเช้าสวัสดีครับพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี นะครับ วันนี้พาน้องถุงเงินเรามากินหญ้าครับฮ้าว มากินหญ้าโดยธรรมชาตินะครับผม บรรยากาศเช้าเช้า บรรยากาศเช้าเช้านะครับ ผมยามเช้าเช้า อ่ากินหญ้าสวยๆครับ ผมจะเอาน้องมาออกกำลังกายก่อนนะครับ ตอนเช้า นี่ครับกินหญ้าครับโอ้โหหญ้าสวย ฝนตกใส่ใหม่ๆนะครับ ผม วิถีของเรานะครับ วิถีถอยมามาพี่มา เดินมา เดินมามานี่มา ตอนเช้าๆบรรยากาศเย็นๆนะครับ เราก็พาน้องมากินหญ้านะครับ ผม ตามธรรมชาตินะครับ กินอะไรเนาะกินใบขนุน กินใบขนุน บรรยากาศสดสดใสครับสดใสครับบรรยากาศสดใสครับ ผมตอนเช้าๆนะครับ บรรยากาศสดใสครับตอนเช้าๆก็พาน้องมานะครับ ผมมา เที่ยวกินหญ้านะครับ อ่า บรรยากาศดีมากครับ ตอนเช้าๆครับ ผม ท้องฟ้าสดใสครับผม มานี่มากินยาทั้งนี้มา คำใหญ่เบ้อเร่อเลยครับผม กินใบขนุนนะครับผมใบขนุน มากินหญ้าตรงนี้มามามากินผักบุ้งเต็มเลย เออ เอาหักลงมากินซะ เอากินให้อิ่มเอามา หักโบ๊ะเลยแรงเยอะ ตัวเล็กๆแต่แรงเยอะนะนี่เรานะ ถุงเงิน อ่า เชี่ย มาดูกินใกล้ๆกันมาละมามาเออเอออู้หักลงเลย อ้าว บรรยากาศทุ่งนาตอนเช้าๆครับผม ตอนเช้าๆนะครับมาลูกมา มา มานี่มามา มา มา เอาเอาเอานี่จามงามนี่เออ เอออีด่างเจ๊ อีด่างก็ไม่หาเล่นน้ำน้องถุงเงินแหละ เอาเอาเดี๋ยวก็ไล่กันอีกเดี๋ยวก็ไปหยอกกันอีก เออมานี่มา อีด่างนี่ชอบมากวนแต่พี่ถุงเงิน เดี๋ยวก็วิ่งไล่หยอกกันอีก มาพี่มาพี่จะไปหยอกแต่อีด่างเลยนั่น มาละมามามา มามามาสิลมที มาละมา มาลูกมามา มาไม่ต้องไปหยอกอีด่างหรอกไม่ต้องหยอกหรอกมันกินอย่างเดียวเลยกินอย่างเดียวเลยลูก อย่าไปหยอกกันมา มากินยามา เออเฮาเออนี่อย่าไปหยอกอีด่างไร มาดูบรรยากาศนะครับน้องตอนเช้าๆ พ่อฟานก็ได้พาน้องมากินหญ้านะครับแล้วก็เดินออกกำลังกาย กลับมาผ่อนคลายนะครับผม กินหญ้าสวยๆนะครับโอ้หญ้าธรรมชาติสวยมากมีทั้งผักบุ้งโอ้ผักบุ้งก็เยอะ มา มา ไปใส่เออนั่นยา เออยานั่นเออยา บรรยากาศเช้าๆนะครับผมทุ่งนาก็เขียวชจีอย่างนี้นะครับผมมาลูกมา มาจะไปหาแต่อีด่าง เอ้า กินยาเนี่ยให้มันงามก่อน ด่างก็มากวนแต่แต่ด่างไป ไปเฮ้ยมา เอา ด่างก็มาหาเล่นนะครับช้าง มามา นี่มาอ้าว อ้าวเออ ยามงามมัน มา ตอนเช้าเราก็มาปล่อยกินหญ้านะครับประมาณสักชั่วโมงสองชั่วโมงนะครับผม มาลูกอ่ะอ้าว มากินหญ้าตอนเช้าๆบรรยากาศดีๆนะครับช้างจะชอบกิน ตอนเช้าชอบกินดีกว่ากลางวันนะครับกลางวันก็ไม่ค่อยชอบ ก็กินเหมือนกันครับแต่ไม่ค่อย กินดีเหมือนตอนเช้าบรรยากาศเย็นๆนะครับมา ดูครับมีแต่คำใหญ่ๆเลยนะครับผม กินมีแต่คำใหญ่ๆเลยมานี่มา ที่ไปสายทางพุ่นหรือมาละ ฝนมันตกมันลม ฝนมันตกมันลม ฝนเริ่มตกแล้วครับหญ้าก็เริ่มเยอะแล้วนะครับตอนนี้ เนี่ยฝนตกมาเมื่อกี้สองสามวันทุกวันเลยมีแต่หนักๆเลยนะครับ ตอนเช้าๆนะครับเราก็จะพาน้องมาออกกำลังกายอย่างนี้นะครับทุกวันนะครับมากินหญ้า กินไปยังอันหักมาไปอ่ะ โอ้ กินคำใหญ่เลยน้องถุงของเรา โอ้กินคำใหญ่แท้ ฮะ สิไปหักลงมาเห็นยังข้างใต้ก็ยังกินมาหมดอยู่ เออว่ะ มาทำลายต้นไม้เพิ่นนี่มาพี่ มาทางนี้นะจะเดินไปทางทางบุญมา ยามงามมันกินได้ กด กดละ นะเอา เอา ที่สบายเอา อืมเห็นป่าไม้ไผ่แล้วเอา เห็นกอไม้ไผ่แล้วเอา หาหน่อไม้ หาหน่อไม้หาเจอไหม หาช้างไม่เจอ โอ้เจอเอาละเอาเอาลูกเอา หน่อไม้เอา ถอยละถอย ก็สวัสดีนะครับผมถอยละถอยถอยถอยลูก ถอยมามา ถอย ถอยมา มาลูกมา มาลูกมา มา มาลูกมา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 ลามา มาลูกมามาลามา มาลูกมา มากินทางนี้มา มาอ่ามา มา ครับบรรยากาศเช้าๆนะครับผม ก่อนจบคลิปนี้นะครับก็ขอขอบ สวัสดีนะครับพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี นะครับ ครับผมที่ ฝากกดติดตามน้องด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับน้องถุงเงินของเรานะครับ ขอสวัสดีนะครับผมก็ขอสวัสดีนะครับขอบพระคุณนะครับที่ติดตามมา ที่ติดตามช่องพลายถุงเงินของเรานะครับมา ที่ติดตามช่องพลายถุงเงินของเรานะครับ ขอสวัสดีนะครับผม